เรารู้มาว่ามาดามเองก็เป็น consult สำหรับการเปิดปั๊มน้ำมันเรามาเรียนรู้ขั้นตอนการเปิดปั๊มดีกว่า
ได้
สมมติว่าตอนนี้เรามีที่ดินละแล้วเราอยากจะลงทุนปั๊มน้ำมันครับเริ่มต้นเราควรจะมีเงินเท่าไหร่ครับสมมุติว่าเป็นปั๊มน้ำมันในหมู่บ้านนะเล็กๆ
ถ้าปั๊มน้ำมันไซส์เล็กๆนะคะก็3-5 ล้าน ค่ะ
3-5 ล้านบาทโอเคสมมติว่าเรามีเงินลงทุนเสร็จแล้วเนี่ยขั้นตอนต่อไปคืออะไรครับ
ค่ะ ติดต่อให้เจ้าหน้าที่นะคะเขามาดูเขาเรียก
ประเมิน traffic ว่าจะมีลูกค้าปริมาณลูกค้าเท่าไหร่อะไรยังไง
ใช่ใช่ ใช่
พอผ่านขั้นตอนนี้เสร็จแล้วครับ
ถ้าแบรนด์เขาผ่านอนุญาตแล้วก็ต้องไปขออนุญาตค่ะ
แบรนด์เขาผ่านนี่แปลว่าเราต้องเลือกแบรนด์เองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเรา
หมายถึงว่าเราต้องเลือกแบรนด์ก่อนว่าเราอยากจะลงทุนกับแบรนด์สีน้ำเงินสีเขียวอะไรพอเขามาประเมินเสร็จปุ๊บเขามองเห็นว่าผ่านแล้วถึงจะมีโอกาสเปิด
ใช่ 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 ค่ะแต่ละแบรนด์เขาก็มีขั้นตอนการสัมภาษณ์ไม่เหมือนกันว่าเรา
อ๋อไม่ใช่ว่าเรามีเงินแล้วเราจะเปิดได้เลยนะเขาจะสัมภาษณ์เราก่อนด้วย
ค่ะใช่ใช่ ใช่ใช่เรามีทัศนคติยังไงกับแบรนด์ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สัมภาษณ์เสร็จปุ๊บเปิดได้เลยไหมคราวนี้
ก็ต้องไปขออนุญาตค่ะ
ขออนุญาตจนได้ใบอนุญาตมาอีก
ใช่ใช่ค่ะ
พอได้ใบอนุญาตเสร็จปุ๊บถึงจะเปิดได้
ใช่ค่ะ
ขั้นตอนของการเริ่มต้นตั้งแต่แบบมีที่ไปจนถึงวันที่จะมาได้กดน้ำมันขายเนี่ยส่วนใหญ่จะใช้เวลานานไหมครับ
ก็ประมาณ4-6 เดือน ค่ะ
4-6 เดือนแล้วแต่ความพร้อมใช่ไหมผมอ่า
ค่ะ ใช่ ค่ะ ว่าก่อสร้างไงเดี๋ยวนี้แต่เดี๋ยวนี้การก่อสร้างไวขึ้นนะคะ
ครับ
ก็ไวที่สุดยังไงก็ต้องประมาณ3 เดือนกว่า
ถามได้ไหมครับศูนย์ปั๊มในชุมชนหมู่บ้านเนี่ย3 ล้านถึง5 ล้านบาทเนี่ย กี่ปีคืนทุนครับ
มันแล้วแต่ volume ที่เขาเรียกว่าที่ได้ขายน้ำมันนะคะ
แล้วแต่ทำเลที่ตั้งแล้วก็แล้วแต่ปริมาณที่ขายสมมติว่ากลางๆอ่ะไม่ได้มากไม่ได้น้อยอะไรเงี้ยครับ
ค่ะใช่ใช่ทำเลค่ะพอ ก็ต้องเกิน5 ปีนะคะเพราะว่าจริงๆน้ำมันมันไม่ได้กำไรมากแต่ก็คือเป็นสินค้าที่ทุกคนบริโภคนะคะใช้ในชีวิตใช่ใช้เรื่อยๆในชีวิตประจำวันอยู่ละ
ได้ใช้เรื่อยๆอืม
ไปไหนก็ต้องคือถ้าไม่มีน้ำมันเติมเราก็ไปไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะเรื่องการเปิดปั๊มน้ำมันเนี่ยนะคะจริงๆมันมี detail เยอะมากเลยค่ะถ้าสมมติว่าผู้ชมท่านใดสนใจนะคะสามารถ inbox มาถามมาดามได้เลยค่ะมาดามยินดีให้คำปรึกษาค่ะ